เออเฮ็ดไปทั่ว <laughs>
เอาทีมรถว่าเสีย ได้ได้ อยากขึ้นล่า
เสือกันล่ะ
อยากขึ้นล่า
ยอ อีนี่
เสียขึ้นล่า ปวดโอ้ยมีสาลายโอ้ยมีสาลาย เบิ่งมันดูเบิ่งมันดูเหรอ
เอามันที่ไปใส่อาบน้ำ
บอก มันเล่นน้ำ มันเล่นน้ำเจ้าด้วยล่ะ มาแล้วมาแล้ว
<laughs> เอาเก่งเนาะ
โอ้โห ลงบ่อน้ำเลื่อนมาเนี่ยล่าพี่ได้เหมือนเด้อเป็นใครวะ
เห็นว่ายืนเล่นน้ำป่ะ
ยืนเจออยู่ในสมุน สุนีรีด สุนีรีดหลายแห่ง สู้น่ะ สู้น่ะเป็นคู่กันแล้วต้องกัดกันเองเด้อกัดแบบ มัน สดแม่สู้สดแม่ โอ้ยยังไง
<laughs>
สดแม่สู้สดแม่ สวัสดีทุกคนทุกคน
มันเป็นดารา
กูว่าสดนี่
มันนี่มันนี่หน่อย
โอ้ยเซ็กซี่มากเลย